คำศัพท์ เอช เอส เค ระบบใหม่ ระดับ สาม
老，
แก่
离开，
แยกจากกัน
礼物，
ของขวัญ
历史，
ประวัติศาสตร์
脸，
ใบหน้า
练习。
ฝึกฝน ฝึกหัด แบบฝึกหัด
亮，
คัน ลักษณนามของรถยนต์
聊天，
พูดคุยสัพเพเหระ
了解，
เข้าใจ
邻居，
เพื่อนบ้าน
留学，
เรียนต่อในต่างประเทศ
楼，
ตึก
绿，
สีเขียว
马，
ม้า
马上，
เดี๋ยวนี้ ทันที
满意，
พอใจ
帽子，
หมวก
米，
ข้าว
面包。
ขนมปัง。